คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับเรายังมีเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับการที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับทางภาคอุตสาหกรรมหรือทางภาคครัวเรือนรวมถึง
ค่ะ
SME ที่จะมีคุณภาพได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแรงงานนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับรวมถึงการเข้าถึงเงินทุนนะครับในการที่จะกู้ยืมสามารถที่จะเข้าไปที่แบงค์ได้ไหมใครจะเป็นคนค้ำประกันไปติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ เราสองคนลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในอีก 2 ปีข้างหน้านะคะ เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC เพราะฉะนั้นนะคะผู้ประกอบการหรือว่าแรงงานจะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าปรับตัวยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับทางด้านคุณวีรศักดิ์ระดาคมนะคะ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ เมื่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ ในส่วนของแรงงานเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
กรมก็ได้เตรียมการรองรับในเรื่องนี้ภายใต้ภารกิจ 3 เรื่องใหญ่ๆของกรมนะในเรื่องแรกก็เป็นเรื่องการพัฒนาทักษะฝีมือ เราก็เตรียมที่จะพัฒนาทักษะฝีมือในจุดอ่อนที่เป็น5ด้านที่คนงานไทยเนี่ยเป็นจุดอ่อนอยู่
ค่ะ
ก็คือ1อย่างที่เรารู้ก็คือในเรื่องของทักษะด้านภาษา
อืม
นะครับ2ก็คือเรื่องของ IT
ค่ะ
ประการที่3ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมหรือทัศนคติในการทำงาน
อืม
อันที่4ก็คือเรื่องของบริหารจัดการ นะครับแล้วก็อันที่5ก็คือโลจิสติกส์
ค่ะ แต่ละด้านนี่จะต้องมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับและกรมแต่ละด้านคือหมายว่าเรื่องภาษาเนี่ยในขณะนี้เราก็วางไว้ว่าทุกสถาบันทุกศูนย์เนี่ยจะต้องฝึกภาษาให้ทักษะแรงงานที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ย
อา
ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษต้องเป็นภาษาอาเซียนด้วย
ค่ะ
และกรมเองก็ได้จัดงบไป19 ล้านปีนี้จะต้องฝึก 20,000 คน
อ๋อให้ได้ 20,000 คน
นะครับ ให้ได้ ครับ
ค่ะ ก็คือเป็นในส่วนของอยู่ในประเทศไทยแหละอา
ตัวภาษาตัว IT ครับตัว IT นะครับตัวบริหารจัดการตัวพฤติกรรมนะครับแล้วก็ตัวโลจิสติกส์
ค่ะ อืม
เพราะว่า5ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีการแข่งขันกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนอา
2 เนี่ยประการที่2เนี่ยในเรื่องของมาตรฐานฝีมือแรงงาน นะมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยมันจะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ช่วยยก คุณภาพของแรงงานขึ้นของคนไทยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วในการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเสรีเนี่ยมันจะมีข้อกำหนด
อืม
ไม่ใช่การเคลื่อนย้ายแบบทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เราถือว่าเป็นแรงงานไร้ฝีมือ
ค่ะ อืม
นะ คือจะต้องมีข้อกำหนดคือเราจะเอามาตรฐานของแต่ละประเทศเนี่ยมาเทียบเคียงกันเพื่อจัดเป็นมาตรฐานอาเซียน
ค่ะ อืม
ซึ่งในขณะนี้กรมเนี่ยก็มีมาตรฐานอยู่ทั้งหมดเนี่ย เกือบ200 สาขา
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีการคัดขึ้นมานะแล้วก็ดำเนินการฝึกอบรม นะครับให้กับคนงานของเรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้อย่างที่เรารู้ว่ามันมีข้อตกลงกันในเรื่องของ7วิชาชีพ
อืม
ซึ่งสภาองค์กรต่างๆเนี่ยดูอยู่
ค่ะมีวิชาชีพอะไรบ้างคะ7วิชา
ในเรื่องของ ตอนนี้ก็มีเรื่องของวิศวกรนะเรื่องของทันตแพทย์
อืม ค่ะ
เรื่องของนักบัญชีนักกฎหมายนะครับพยาบาล
อืม
อะไรแบบนี้อีก
เรียกได้ว่าเป็นวิชาที่มีความสำคัญต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
แต่ เขาจะมีองค์กรวิชาชีพเนี่ยดูแลอยู่แล้ว
อา ค่ะ
แล้วก็ในขณะนี้เพิ่มเติมในเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยว
อืมๆ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในช่างฝีมืออื่นๆเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการคุยในเรื่องของช่างก่อสร้าง
ค่ะ
ในกลุ่มของสมาคมช่างก่อสร้างแห่งอาเซียน
อืม
ซึ่งตอนนี้มีสมาชิก6ประเทศนะครับยังไม่ครบ10เขาก็เริ่มมาคุยกันในเรื่องของช่างพวกคอนกรีตแบบนี้
ค่ะ อืมๆ
คราวนี้ในเรื่องของมาตรฐานแบบนี้มันก็ต้องเอาคนของเราเนี่ยมาฝึก
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปเนี่ยเขาอาจจะกำหนดกันว่า ช่างไฟฟ้าเอาช่างที่เป็นอันตรายก่อน ที่จะข้ามไปข้ามมาเนี่ยต้องได้มาตรฐานก่อนเพราะไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายใช่ไหมไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงก็ถูกต้อง
อ๋อ ค่ะ อืมๆ ต้องมีความรู้ความชำนาญหน่อยอื
นะเข้ามาไม่ใช่ว่าเราเนี่ยในฐานะของผู้บริโภคเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย
ม อืม
เขาไม่มีฝีมือไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอันตรายกับพวกเรา
อืม
ในมุมเดียวกันเราจะไปเข้ากับเขาก็เหมือนกันก็ต้องใช้มาตรฐานในการทดสอบเหมือนกันเหมือนใบขับขี่
ค่ะ อื
นึกออกไหมครับ
มๆๆๆ
ใบขับขี่สากลอะไรทำนองแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้แรงงานแต่ละแรงงานค่ะมีการผ่านมาตรฐานหรือว่าพัฒนาฝีมือไปให้เข้าสู่ในส่วนของเป็นแรงงานที่สามารถยกระดับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขณะนี้เราวางมาตรการไว้แบบนี้ครับเราเตรียมเงินไว้ทั้งหมด19 ล้านใน
19 ล้านอืม
22 สาขาที่เราประกาศเรื่องค่าจ้างไปแล้ว
ค่ะ
เราจะทำการฝึกอบรมให้
อืม
แล้วก็ให้ทดสอบ เมื่อคุณผ่านการทดสอบแล้วเนี่ยคุณสามารถไป คุยกับทางผู้ประกอบการซึ่งจะได้ค่าแรงเนี่ยมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอย่างเช่นช่างไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เราวางไว้ที่400
อ๋อค่ะ
500 600ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะทำให้แรงงานเนี่ยเข้าสู่กระบวนการที่อยากจะพัฒนามากขึ้น
ค่ะๆ
นะคราวนี้ในเรื่องที่3เนี่ยเนื่องจากเรามีตัวพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
เราก็จะแก้กฎหมายนะครับให้มีเรื่องของใบอนุญาตในการประกอบอาชีพเราจะเห็นว่าทุกวันนี้อย่างหลายๆช่างอย่างเรายกตัวอย่างตะกี้ช่างไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เวลาไฟไหม้ใช่ไหมก็บอกว่าไฟช็อต
อืม ค่ะ
เวลาเราทำห้องน้ำห้องน้ำก็มีแอ่งมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้ช่างที่ไม่มีมาตรฐาน
อืม
เราเองก็เลยกำหนดว่าต่อไปเนี่ยถ้าเป็นช่างซึ่งกระทบกับผู้บริโภคช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างก่อสร้างอะไรแบบนี้ต้องมีใบอนุญาตในการประกอบอาชีพ
อืม ค่ะๆค่ะ
นะเพื่อให้พวกเราปลอดภัยนะครับ
อย่างช่างนี่เขาจะต้องทำยังไงบ้างคะก่อนที่จะต้องมีใบอนุญาตอาจจะต้องมีการผ่านการฝึกอบรมหรืออะไรต่าง
ถูกต้อง ฝึกอบรมแล้วก็มาทดสอบมาตรฐานก่อนเขาถึงจะมีใบอนุญาตไป
อ๋อ
แล้วอยู่ดีๆช่างไฟฟ้าจะไปทำบ้าน
ค่ะๆ
หนูหรือบ้านใครก็แล้วแต่
อืมๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
โดย ลำพังไม่ได้
ค่ะ
และเวลามีปัญหาขึ้นมาต่อไปเราตรวจสอบได้คุณนี่ใช่ไหม
ค่ะอืมๆ
ไม่มีมาตรฐานไม่ทำยังไงหรือว่าทำแล้วเนี่ยไม่ทำให้ถูกต้องเหมือนกับแพทยสภาแบบนี้ครับ
อืม ค่ะๆอืม
ก็จะใช้ลักษณะเดียวกันแล้วถ้าเกิดว่า2ปีคุณก็ต้องมาต่อใบอนุญาตมาทดสอบดูว่ามีฝีมือไหม
ค่ะ อืม
ถ้าคนของเราเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาสู่กระบวนการมาตรฐานได้เนี่ยเขาเองก็สามารถจะมีโอกาสในการมาทำงานได้ทั่ว
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้คนมีคุณภาพเข้ามาใช่ไหมว่าทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคนเข้ามาบ้านเราเนี่ยนะมันก็มีคน
ค่ะ อืม เหมือนปนๆกันไป
ทั้งมีคุณภาพใช่ปนกันไปหมดแล้วก็เป็นอันตรายกับประเทศด้วย
ค่ะ อืมๆ
นะครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่เราเตรียมคนของเราที่จะให้ออกไป
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าใน10ประเทศเนี่ย มันมีทั้งประเทศคนรับและกับประเทศคนส่งนะอย่างประเทศที่ส่งออกแน่ๆอินโดอย่างที่เรารู้ใช่ไหมฟิลิปปินส์
อืม ค่ะ อืมๆ
เวียดนาม
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้จะส่งออกแน่
เหมือนเขาเป็นเหมือนกลุ่มประเทศที่เหมือนยกระดับฝีมือแรงงานได้แล้วหรือว่ายังไงคะพวก
คือยังไม่ได้ยกแต่ว่าเขาจะต้องเตรียมคนเพราะประเทศเหล่านี้ตลาดงานเขาไม่ได้โตหรือว่ามีรายได้เช่นเราแต่ว่าอย่างคนที่รับเนี่ยอย่างสิงคโปร์เห็นไหม
อ้อ อ๋อ ค่ะ อืม
จะต้องรับเขาไม่มีคนส่งคนก็ไม่มีมาเลก็รับ
ค่ะ อืม
ไทยเนี่ยมีทั้งรับทั้งส่ง
ค่ะอ๋อเหมือนเราก็แลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยแล้วก็ส่งออกไปด้วย
เพราะงั้น ถูกต้องเราเนี่ยส่งออกไปสิงคโปร์ส่งไปมาเลก็มี
อ๋ออืมๆ
รับ พม่ารับลาวรับเวียดนามมาก็มีคือเราเนี่ยจะเป็นสองด้านเพราะเราเนี่ยจะต้องเตรียมการเยอะกว่าเขา
ค่ะ เออ
นะครับ
อืมๆค่ะแล้วในส่วนมาตรการอื่นๆล่ะคะมาตรการข้อที่4อะคะ
มาตรการที่4ก็คือเรามีกองทุนนะครับเราก็พยายามจะปรับตอนนี้กองทุนเรามีเงินอยู่ต้อง 500-600 ล้าน
อืม
เราพยายามจะปรับแล้วก็ให้กู้ด้วยดอกเบี้ยต่ำให้ไปพัฒนาฝีมือตัวเอง
ค่ะ
นะครับใน
แสดงว่าแรงงานที่ไม่มีเงินหรือว่าเงินไม่เพียงพอที่จะอบรมอันนี้เขาก็มีโอกาสที่จะเข้ามาอบรม
ครับครับ ครับ ครับคือหมายว่าในสาขาซึ่งมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ปกติบริการของเราที่ให้ทั่วไปเนี่ยให้ฟรีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไปต่อยอดอาจจะอะไรเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมๆ
หรือว่าเจ้าของสถานประกอบกิจการเนี่ยเขาก็สามารถเอากู้เงินเนี่ยนะครับ ไป ทำศูนย์ฝึกอบรมของเขามันสะดวกในการฝึกอบรมใช่ไหม
อ๋อค่ะๆ
แล้วก็เอาไปทำเรื่องทดสอบเนี่ยถ้าเขาทดสอบคนงานของเขาเนี่ยเราก็ให้สิทธิประโยชน์
อืม ค่ะอย่างงี้เวลาอบรมนี่ใช้เวลากี่เดือนคะใช้เวลา
อะไร ก็เรามีหลักสูตรตั้งแต่12ชั่วโมงนะครับก็คือพูดง่ายว่า2วันขึ้นไปจนถึงเป็นปีครับ
อืมๆๆ
มันขึ้นกับคุณสมบัติของคนมาเข้าเพราะว่าการฝึกของเราเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมันจะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
อันแรกเนี่ยเราเรียกว่าฝึกเตรียมเข้าทำงาน คือสำหรับเยาวชนคนอายุย
เหัมือนเพิ่งเริ่มจบหรือว่าอย่างงี้อืม
งไม่มากเท่าไหร่ถูกต้อง นะก็ตรงเนี้ยฝึกตั้งแต่2เดือนถึง10 เดือนแต่ทุกคอร์สที่ฝึกเนี่ยเราจะเอาไปฝากในสถานประกอบกิจการด้วยเพื่อให้เขารู้งาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเป็นโอกาสในการที่เขาจะได้งานทำด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ประการที่2เนี่ยเราเรียกว่าการฝึกยกระดับฝีมือ อันนี้เราใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงนะครับจนถึง 30ชั่วโมง
6 ชั่วโมง อืมค่ะ
นะหรือ 60ชั่วโมง เอาคนที่อยู่ในโรงงานเนี่ยมา ฝึกต่อยอด
อืม ค่ะ
นะให้เก่งขึ้น และประเภทที่3เนี่ย เราเรียกว่าการฝึกเสริมทักษะ อาจจะเป็นอาชีพที่2ของเขาพอเขาอายุมากขึ้นใช่ไหมเขาอาจจะ
ค่ะอืมอืม เหมือนแบบว่าทำเสริมอาชีพเสริมได้
อยากจะไปทำอาชีพอิสระละ อาชีพเสริมอะไรแบบนี้แล้วเราก็ให้บริการไปถึงนอกโรงงานด้วยในส่วนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างบางทีเนี่ยเขาอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับโอท็อป
อืม
เราก็ไปเติมในเรื่องของพวกแพ็กเกจต่างๆ
ค่ะ
นะก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้เขามากขึ้น
ค่ะ
มันก็จะมีการฝึกอาชีพใน3ประเภทใหญ่ๆแล้วที่สำคัญก็คือเรายังเปิดไว้ว่าโรงงานหรือผู้ใดก็ตามต้องการฝึกหลักสูตรอะไรเนี่ย
อืม อืม
เราก็อาจจะมาทำหลักสูตรร่วมกันนะและหนูก็อาจจะหากลุ่มคนมาหรือโรงงานเนี่ยจัดคนมา
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใช้เฉพาะวิทยากรของเรานะบางทีเราก็ออกค่าใช้จ่าย นะให้วิทยากรให้อะไรยกตัวอย่างเช่นอย่างปีนี้อย่างเรื่องของยกระดับเนี่ย
อืม
ช่วยเรื่อง300เนี่ยซึ่งจะต่อไปจะขึ้นไป
อืม
AC เนี่ยเราใช้งบถึง400กว่าล้าน
ค่ะ
ในการฝึกคน 200,000 กว่าคน
ตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นในพื้นที่ไหนบ้างคะ
เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ ทั่วประเทศเลย
อ๋อสถานประกอบการทั่วประเทศ
เลย ครับทั่วประเทศเราวางไว้3กลุ่มเลยนะกลุ่มในระบบก็คืออยู่ในโรงงาน
ค่ะๆ
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ข้างนอก
อืม
หรือว่าและอื่นๆที่มีความประสงค์เข้ามา
ค่ะอย่างงี้นี่มันจะทั่วถึงหรือว่าครอบคลุมหมดไหมคะแบบก่อนที่จะเข้าสู่
นะครับ
AEC ในการที่จะอบรมให้ความรู้
ค่อนข้าง ที่จะน่าจะครอบคลุมเพราะทุกวันเนี่ยเวลาเราตั้งงบประมาณเนี่ยถ้าเป็นเรื่อง AEC เนี่ยหรืออะไรแบบนี้รัฐบาลจะสนับสนุนมา
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าการตั้งงบประมาณของ